ต้นไม้ที่ปลูกแล้วไม่เคยรอดอันดับหนึ่งเลยก็ต้องยกให้กับต้นลาเวนเดอร์ครับ แต่สุดท้ายแล้วเชื่อไหมครับว่าเพื่อนๆก็จะซื้อกลับมาปลูกกันเหมือนเดิมอยู่ดีครับ อาจจะเพราะว่ากลิ่นหอมของใบที่รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ดอกเล็กๆ น่ารักแบบนี้ ปลูกที่กรุงเทพสีอาจจะไม่ได้สดแต่ดอกน่ารักเชียวครับสำหรับในเรื่องของการดูแลอาจจะต้องพิถีพิถันในการรดน้ำนิดนึงนะครับ เวลารดน้ำให้รดลงไปบริเวณขอบของกระถาง อย่ารดเข้าไปในทรงพุ่มนะครับ มิฉะนั้นจะเป็นเชื้อราได้สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการดูแลผมก็จะใช้ 2 ตัว ตัวแรกก็คือตัว Power Stone นะครับ จะมีค่า pH 8.4 ตัวนี้เป็นตัวแร่ธาตุรวมนะครับ ให้ค่าความเป็นด่างอ่อนๆ เน้นในเรื่องของการปรับโครงสร้างดิน ลาเวนเดอร์เขาชอบมากๆเลยครับ และอีกตัวก็คือปุ๋ยชีโร่นะครับ ตัวนี้เป็นธาตุอาหารหลัก เน้นในเรื่องของการสร้างการเจริญเติบโต สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ 2 ตัวนี้รวมกันนะครับ โรยบริเวณขอบของกระถางได้เลยนะครับ หลังจากนี้นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคิดจะเริ่มต้นในการเลี้ยงลาเวนเดอร์สำหรับมือใหม่ผมแนะนำเป็นตัวกู๊ดวินพุ่มกลมๆที่อยู่ด้านหลังตัวนั้นแหละครับ อึดถึกทนที่สุดเลยครับ